คลิปนี้ผมจะมาตัดสายนาฬิกา Casio Edifice รุ่น อี เอฟ เอส นะครับ เอส ห้าเจ็ดศูนย์ ตัวนี้ตัวฮิตตัวฮอตเลยนะ พลังงานแสงกระจก sapphire นะครับตัวนี้ รุ่นนี้ตัดง่ายมากเลยนะ แต่ว่าบางคนก็ยังตัดไม่เป็นนะครับ ก็คือ นะครับ มีเห็นไหม ลูกศร มีลูกศรชี้อยู่ตรงหลังสายเนี่ย ก็คือชี้ไปทางไหนแล้วก็ตอกไปทางนั้นนะครับ แบบนี้มีสองฝั่งเนาะ สายนาฬิกา บานพับเป็นแบบนี้แบบกดกดข้างนะครับ ตรงบานพับ ก็จะมีจุดให้เลื่อนปรับได้นะครับ อ่าเห็นไหมบานพับมีจุดให้เลื่อนปรับได้สามจุดสามระดับแบบนี้ แล้วก็ตัดสายออกนะครับ ถ้าเราตัดสายพอดีแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับในการสแตนเลส ก็จะพอดีเราแล้วแต่เราชอบนะ ก็ปกติผมจะใส่ประมาณนี้ แบบนี้ครับ เลื่อนได้นิดหน่อย บางคนก็จะชอบใส่หลวมๆครับ เราก็ประมาณนี้ เอามือจิ้มเข้าไปได้ประมาณนี้ครับนิดหน่อย อ่า ประมาณนี้นะครับ แล้วผมได้ที่ตัดสายมาใหม่ด้วย อย่างดี นี่ ซื้อมาร้อยกว่าบาทเอง มีครบแจ่ม มีค้อน ค้อนส่วนมากเวลาเราใช้ตอกเวลาตัดสายจะใช้ด้านที่เป็นพลาสติกนะครับ แบบนี้ มีหมุดตอกสลักตรงนี้สองอันเอาหยิบมาอันหนึ่งก่อน ปากคีบ ปากคีบตรงนี้ อันนี้แท่นรอง จะจะใช้ก็ได้หรือเราจะไม่ใช้ก็ได้นะครับ แท่นรองนี้ แต่ก็มีประโยชน์อันนี้นะครับ โอ้นี่ได้ครบเลยร้อยร้อยเท่าไหร่ร้อยห้าสิบถึงไหมเนี่ย นี่แล้วก็อันนี้ตัวสำคัญนะครับ คือตัวนี้สีน้ำเงินนี้ เอาไว้ตัดสายครับผม นี่ นี่ได้ครบทุกอย่างเลย สมัยก่อนนะผมซื้อปากคีบอันเดียวก็ร้อยห้าสิบบาทแล้วนะ นี่นะครับ ตัวนี้หมุนหมุนเข้าหมุนออกได้เห็นไหมมันจะมีแท่งเหล็กตรงนี้ เราจะเดี๋ยวผมจะทำเป็นสองคลิปเนาะ คลิปนี้จะเอาแบบหมุน จะใช้แบบนี้หมุน อีกคลิปนึงก็จะใช้แบบตอก ก็ใช้ตัวนี้แหละเหมือนกันนะครับ เห็นไหมแหลมๆคล้ายๆเข็มโครเชต์เนาะ อ่ะทีนี้วิธีวัดสายวัดยังไงนะครับ แบบนี้แล้วก็เอามาวัดกับข้อมือที่เราต้องการใส่ ใส่ซ้ายหรือขวาก็ได้นะครับ พอเราวัดกับข้อมือเรา แต่ก่อนนะสายนาฬิกานะครับ มันจะไม่เท่ากันเห็นไหมซ้ายกับขวา ซ้ายนี่มันเหมือนจะมีน้อยกว่าไหมตรงนี้มันเหมือนจะมีเยอะกว่านะครับ ก็คือฝั่งถ้านาฬิกาปกติที่ไม่ได้ทำการตัดมา ฝั่งที่เป็นบานพับตรงเนี้ย ตัวนี้คือข้างล่างนะครับ เห็นไหมข้างล่างตรงเลขหก มันอยู่ตรงนี้ อันนี้บาร์ข้างบนก็คือเลขสิบสอง ประมาณนี้ครับ ตรงนี้มันก็จะมีเยอะกว่า เช่น อย่างเช่นเราตัดออกสามข้อ เราก็ต้องตัดด้านฝั่งนี้ออกสองข้อนะครับ ฝั่งนี้ออกหนึ่ง บางคนก็จะงงเราตัดสามข้อแล้วมันจะพอดีกันได้ยังไง แบบนี้นะครับ ก็คือตัดฝั่งนี้ออกเยอะกว่าเสมอนะครับ ฝั่งล่างก็คือฝั่งหกนาฬิกา หรือถ้างงหกนาฬิกาตรงไหนก็คือตรงนี้บานพับข้างล่างนี้นะครับ ข้างบนก็จะเป็นแบบนี้ โอเค งั้นเรามาวัดกัน เพราะบางคนบอกตัดออกสามข้อ ข้อนาฬิกาแต่ละข้อไม่เท่ากันนะครับ บางทีเราตัดไปมันก็ไม่พอดี แบบนี้ครับ เราใส่กับข้อมือเราแล้วก็บีบเข้าไปตรงนี้ ก็กะนะครับ หนึ่ง สอง ของผมนี่ประมาณห้าข้อเราก็ประมาณไว้ก่อนครับตัดได้ต่อได้ครับผมบางคนบอกตัดออกแล้วฉันจะต่อยังไงต่อได้ครับเอาออกได้ก็ต้องเอาเข้าได้นะครับไม่ต้องไม่ต้องห่วง ในตรงนั้น แต่เราจะตัดยังไงไม่ให้มันเป็นรอยนะครับอันนี้คือสิ่งที่ ทำเป็นแล้วกันไม่ไม่เรียกว่าทำยากเนาะเรียกว่าทำเป็นทำเป็นก็จะทำได้นะครับไม่ยากไม่มีอะไรยากนะครับ ผมจะเอาออกห้าข้อก่อน ห้าข้อก็คือ ผมจะตัดด้านนี้ออกสามนะครับ อันดับแรกเลยเปิดบานพับออกก่อนตรงนี้เห็นไหมตรงสปริงนี้นะครับ ก็เอาปากคีบจิ้มลงไปตรงๆนะครับระวังมันกระเด็นออกแค่นั้นเองเอามือบังๆไว้ เอามือออกนะครับจิ้มตรงนี้จิ้มตรงรูนี้จิ้มลงไปตรงๆนะครับแล้วก็มือเลื่อนตรงข้างล่างนี้ไปนิดนึง จิ้มแล้วก็ดันไปหน่อยนะครับ อย่าให้มันกระเด็นหายแต่ถ้ามันหายมันก็มีเปลี่ยนนะครับไม่ต้องตกใจแบบนี้ครับอันนี้คือสปริงบานพับเอาไว้ยึดบานพับ อ่าแบบนี้เราก็ได้แบบนี้นะครับเห็นไหมตรงนี้คือตรงด้านบนนะครับด้านสิบสองนาฬิกาผมเอาออกสองข้อนะครับ แล้วก็พลิกกลับมาเห็นไหมครับจะมีลูกศรชี้อยู่ ถ้าบางรุ่นไม่มีลูกศรเราจะดูหัวหมุดก็ได้นะครับ หัวหมุดเดี๋ยวผมจะลองเอาออกก่อน เอาออกสองอันเนาะ ก็หมุนตรงนี้ออก เอาวางเท้าเข้าไปนะครับ เราจะหมุนไปด้านไหนเราก็ดูลูกศร แบบนี้ ถ้าหมุนผิดด้านมันก็จะหมุนยากหน่อยไม่ออก นะครับหมุนเข้าไปเห็นไหมจะมีรู จะมีรู เห็นไหมโฟกัสไหม อ่าหมุนเข้าไปตรงรูนะครับเอาออกสองข้อ ง่ายมากหมุนเข้าไปแบบนี้ครับออกแล้วเห็นไหม อ่า อันนี้คือออกแล้วเห็นไหมครับสลักเขาให้เรา แทงจากด้านนี้ทะลุไปด้านนี้เพราะว่าด้านด้านที่มันออกมาเห็นไหมครับหัวมันจะมีสองแฉกแบบนี้หัวหมุด เดี๋ยวจะฉีกออกให้ดูนะครับ หัวหมุดมันจะเป็นสองแฉกแบบนี้ นะครับ หัวหมุดเป็นสองแฉกแบบนี้ อีกด้านหนึ่งก็เป็นที่ตอกธรรมดาครับผมถ้าเราตอกสวนออกไปมันก็มันก็จะออกยากครับแต่ถามว่ามันก็ออกเหมือนกันครับแบบนี้นี่ผมได้แล้วเห็นไหม แล้วก็นับไป หนึ่งข้อสองข้อแล้วก็มาเอาตรงนี้ออก วางลง แล้วก็หมุนหมุนให้มันเข้าไปตรงรูเนี่ยครับเห็นไหมครับมันจะมีรู ง่ายมาก ไม่เป็นรอยเลยครับ แบบนี้ก็ดึงออก อันนี้คือด้านบน เสร็จแล้วปุ๊บแล้วก็ เอามาใส่ให้มันตรงแบบนี้ครับ แล้วก็เอาสลักใส่เข้าไปเอาด้านหัวมัน หัวที่เป็นแฉกๆนะครับใส่เข้าไปตรงย้อนสอน นะครับแล้วก็ เอาแท่นรองมาวาง ตั้งให้ตรง ใช้ค้อนนะครับฝั่งที่เป็นพลาสติกนะครับในการเราก็จะไม่เป็นรอย เคาะลงไป อันนี้ผมจะลองเคาะเฮ้ย ทำไมมันไม่สนิทนะครับตรงหัวนี้มันยังมีหมุดเลยขึ้นมาอยู่ในกรณีที่เราเคาะแล้วมันไม่สนิทนะครับ หรือผมจะเคาะให้มันสนิทก็ได้ผมจะทำให้มันไม่สนิทแล้วกันแบบนี้ถ้าเราไม่สนิทเราก็วางไว้ตรงนี้นะครับวางไว้ในร่องนี้เนาะ วางไว้ในร่องนี้เราก็ใช้หมุดตอกสลักตรงนี้ครับ ทาบเข้าไปที่สลักเนาะ แล้วก็ใช้ค้อนเราเคาะครับค่อยๆเคาะลงไป ค่อยๆเคาะลงไปนะครับไม่ต้องรีบ ถ้าเราเคาะโดนสายมันจะเป็นรอยครับมันจะเสียดาย เคาะลงไปนิดนึงให้มัน ลงไปในหลุมนิดนึง ถึงสายเป็นรอยเราก็เอาอะไหล่ที่เราตัดออกมาเปลี่ยนใส่ได้นะครับเก็บไว้อะไหล่ของเราแค่นี้ครับ ได้แล้วเห็นไหม ง่ายนิดเดียวครับฝั่งนี้ สองข้ออ่ะจะทำแบบเร็วๆนะทีนี้อีกฝั่งหนึ่งผมก็จะออกสามข้อนะครับ อ๋ออีกฝั่งหนึ่งผมจะไม่ใช้แท่นนี้ละผมจะหมุนอันนี้ออกมา โอเค ใช้นี่เลยตอกเลยครับ เมื่อกี้เราใช้หมุนอันนี้ผมใช้เป็นการตอก ส่วนมากผมถนัดแบบนี้นะแล้วแต่ใครถนัด แต่ถ้าทำแบบให้นุ่มนวลหน่อยก็จะแบบหมุนเมื่อกี้นะครับอ่าแบบนี้ อ่านี่เสร็จเรียบร้อยไม่เป็นรอยครับเพราะเราใช้ ด้านที่เป็นพลาสติกเมื่อกี้หมุดตอกสลักก็ใช้ไปแล้ว แล้วผมก็จะวางตั้งข้างล่างให้ตรงด้วยนะครับ ข้างล่างตั้งให้ตรงด้วยแบบนี้ใช้ค้อนตอก นะครับแค่นี้เห็นไหม เข้าสนิทเลยเอามือจับดูครับ ลูบดูถ้ามันสะดุดอยู่ก็คือยังไม่เข้าอันนี้คือเข้าเรียบร้อยครับเสร็จเรียบร้อยผมก็จะใส่บานพับ หยิบบานพับขึ้นมานะครับใส่เข้าไปตรงนี้ ใส่เข้าไปตรงนี้ แล้วก็เอามาวางใส่รูแรกครับ วางใส่ข้างล่างก่อน ข้างบนมันก็จะโผล่ขึ้นมาแบบนี้นิดนึง เราก็ใช้ปากคีบกดลงไปหน่อยนึงครับใช้ปากคีบกดลงไปแล้วก็เอานิ้วนิ้วชี้ด้านนี้ดันเข้ามาหาตัวเรานะครับแค่นั้นง่ายๆแล้วก็ขยับให้เขาเข้าล็อกครับแค่นี้ ง่ายๆครับมันก็จะมีรู เดี๋ยวลองใส่ดู ค่อนข้างพอดีเลยพอดีเป๊ะเลย ถ้าอย่างตอนค่ำเนี่ยแขนเรามันก็จะใหญ่ขึ้นหน่อยประมาณนี้แต่ถ้าเราอยากให้มันหลวมกว่านี้ใช่ไหมครับก็คืออันนี้มันมันแน่นไปอ่าสมมติมันหลวมสมมติหลวมเราอยากให้มันแน่นใช่ไหมครับแต่เราไม่อยากตัดออกแล้ว เราอยากขยับแค่นิดเดียว เราก็มาเลื่อนตรงจุดนี้ครับ เห็นไหมครับ จุดนี้เราสามารถเลื่อนเข้าไปอีกหนึ่งจุดก็คือจุดกลางนะครับเพื่อที่จะทำให้ในกลางเราแน่นขึ้นมาอีกนิดนึง อันนี้ผมไม่ใช่ปากคีบผมใช้เป็นตัวนี้แทนใช้ได้หมดนะครับที่แหลมๆกดลงไปตรงๆนะครับ ใส่ข้างล่างก่อนเอาข้างล่างวางทับเข้าไปในรูที่เราต้องการนะครับข้างล่างอ่าแล้วก็มันจะเลยขึ้นมาแบบนี้เราก็ใช้อะไรแข็งๆก็ได้ครับกดลงไปแล้วก็ดันเข้าหาตัวเรานะครับ การใส่สปริงไม่ยากครับแต่มันชอบกระเด็นหายเราก็ต้องระวังไว้ครับ หายก็มีขายครับไม่ต้องห่วงนะครับอ่าแบบนี้ มันก็จะกระชับขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับผม อ่าในการตัดสายแบบ เป็นสลักแบบนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาทำการตัดสายแบบงัดบ้างนะครับเป็นการตัดสายอีกแบบหนึ่งนะครับแต่ก็คล้ายๆกันแบบนี้นะครับเดี๋ยวเพื่อนๆลองไปทำตามดูนะครับ